โอมชานติ วันนี้วันที่ 28 เดือนพฤษภาคม ปี 2025 เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน วงจรละครนี้เดี๋ยวนี้กำลังจะจบลง เพราะฉะนั้นเพื่อที่จะไปสู่โลกใหม่ ลูกจะต้องมาเป็นเหมือนกับน้ำนมและน้ำตาล ทุกๆคนนั้นที่นั่นเป็นเหมือนกับน้ำนมและน้ำตาลในขณะที่ทุกๆคนที่นี่นั้นเป็นเหมือนน้ำเกลือ คำถามโดยการรู้จากความรู้ใด ลูกๆผู้ที่มีดวงตาที่สามแห่งความรู้นี้ได้มาเป็นที่เห็นสามกาลเวลาได้คำตอบลูกเดี๋ยวนี้ได้รับความรู้ของประวัติศาสตร์และภูมิศาสตร์ของโลกทั้งหมด ลูกรู้จักประวัติศาสตร์และภูมิศาสตร์จากตอนต้นของยุคทองถึงตอนจบของยุคเหล็ก ลูกนั้นได้รับดวงตาที่สามของความรู้ ดวงญาณนั้นออกจากร่างหนึ่งไปแล้วไปใช้อีกร่างหนึ่ง สันสกาอยู่ในแต่ละดวงญาณ พ่อพูดว่าลูกๆเดี๋ยวนี้จงเป็นผู้ที่ละวางจากรูปและนาม พิจารณาตัวลูกเองเป็นดวงญาณที่ปราศจากร่าง สาระของคุณธรรมจุดแรก การกระทำที่เต็มไปด้วยการมหัศจรรย์ในการเปลี่ยนแปลงโลกเดี๋ยวนี้กำลังเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นให้เปลี่ยนตัวลูกเอง มีชีวิตอยู่ด้วยกันเหมือนกับน้ำนมและน้ำตาล จุดที่สองตื่นขึ้นมาในตอนเช้าตรู่และนั่งอยู่ในการจดจำของพ่อผู้เดียว อย่าได้จดจำใครอื่นใดในเวลานั้น ให้มีการวางเฉยอย่างอันไม่มีขีดจำกัดในโลกเก่านี้ แล้วจงละเลิกกิเลสทั้งห้า พรขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้รับใช้โลก ผู้ที่คงอยู่อย่างมั่นคงอยู่ในสภาพอันไม่มีขีดจำกัดและละวางและมีความรักในขณะที่ทำงานรับใช้ ผู้รับใช้โลกคือผู้ที่คงอยู่อย่างมั่นคงในสภาพอันไม่มีขีดจำกัด ผู้รับใช้โลกเช่นนั้น จะละวางและมีความรักตลอดเวลาต่อพ่อในขณะที่รับใช้ เขาจะไม่ติดยึดอยู่กับงานรับใช้นั้น เพราะการติดยึดอยู่กับงานรับใช้ต่างๆ เป็นเหมือนกับโซ่ทอง บ่วงพันธะนั้นจะพาลูกออกไปจากความไม่จำกัดไปสู่ความจำกัด เพราะฉะนั้นลูกก็จะต้องละวางจากสำนึกรู้ต่างๆของร่างกาย จากความสัมพันธ์ของพระเจ้า จากความสะดวกต่างๆที่จะทำงานรับใช้ และคงอยู่อย่างมีความรักจากพ่อ ลูกลูกต่อมาก็จะได้รับพรของการอยู่อย่างเป็นผู้รับใช้โลก และ ได้รับความสำเร็จอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา คติพจน์ ให้มีการซ้อมที่จะใส่ ฟูลสต็อป กับความคิดไร้สาระในวินาที แล้วลูกนั้นจะกลับมาเป็นผู้ที่ เต็มไปด้วยพลังได้อัจฉะโอมชาน